สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่นซ่อนผีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านอื่นต่อจาก EP ที่แล้วนะฮะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปนะพี่มีอะไรให้เล่นนะทุกคนเห็นมีคนที่กำลังปิ้งย่างอยู่ไหมทุกคนนี่เราสามารถขยับมันได้นะทุกคนนี่ <laughs> แล้วมันจะกลับไปที่เดิมนะถ้าเราขยับมันได้นะทุกคนแต่ว่าถ้าเราเขย่าเนี่ย นี่เราก็จะได้เงินนะทุกคนอันนี้เอามาปั๊มเงินได้นะทุกคน <laughs> โคตรดีเขาจะถามว่าคุณจะเอาเงิน 1,000 นี้หรือไม่นะจะให้เราดูวิดีโอนะฮะทุกคนถ้าเรากดไม่เอานะเงินก็จะหายไปนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาเล่นด่านสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนด่านนี้ยังไม่เคยเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เป็นคนนี้แล้วกันนะทุกคนเป็นร่างทรงอาม่านะฮะ <laughs> ถ้าใครเคยดูโหนกระแสนะจะรู้สึกว่าคล้ายๆกับอาม่าร่างทรงนะทุกคน <laughs> พี่ว่าโคตรเหมือนอะด่านนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากด่านอื่นนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับเราไปซ่อนไว้หลังสิ่งของต่างๆนะทุกคน โอเคคนนี้ก็เรียบร้อยฮะทุกคน โอ้แม่สาวน้อย โอเคฮะทีนี้เราหลบที่ไหนดีทุกคนถ้าที่เดิมน่าจะไม่รอดนะฮะอ่ะหลังต้นไม้ละกัน นี่มันสามารถเปลี่ยนมุมมองได้อยู่นะทุกคนนี่ มุมมองที่เราแอบอยู่ในต้นไม้นะทุกคน โอเคผีก็มาแล้วนะ <laughs> ฉันรู้นะแกอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ไหนเนาะเด็กๆอยู่ไหนเดอะจอยฉันจะมาหาแกแล้วนะเดอะจอยเอ้ยคุณผู้ชมมันมาหาพี่เฮ้ยมันหัวเราะให้พี่ <laughs> ฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างในนะ <laughs> อาม่าโดนจับ
ก็ต้องใช้ตามสังขารแหละ
พุทธจิตอยู่ที่ไหนใครรู้บ้าง แสนอ้างว้างหาไม่ได้มองไม่เห็น พุทธจิตอยู่ที่ใจ
โอเคยังเหลืออีกด่านสุดท้ายนะทุกคนก็จะเป็นด่านที่1-1กับผีนะทุกคน
โอเค อาม่ามาแล้ว อาม่าจะแปลงร่างเป็นกางเกง เฮ้ๆอาม่าก็จะไปซ่อนไว้ข้างๆเครื่องซักผ้าละกัน นี่อาม่าซ่อนเสร็จแล้ว อาม่า อาม่าอยู่ไหน ฉันจะมากวาดห้องแล้วอาม่า อาม่าอยู่ไหน ฉันคือแม่บ้านนะ ฉันคือผีแม่บ้านเอ้ยกางเกงนี้มันทำไมสกปรกจัง ล้างดีกว่า เอาไปล้าง <laughs>
โอ้โหคุณผู้ชม <laughs> มันรู้ได้ไงครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอาม่าโดนจับติดต่อกัน2ครั้งเลยอาม่าต้นไม้มาอยู่ที่นี่ได้ไงครับเนี่ยทุกคน
<laughs> ฉันรู้นะ แกปลอมเป็นต้นไม้ ฉันกำลังมาหาแกนะ <laughs> ฉันมาแล้ว เดอะจอย <laughs> วิชาตัดต้นไม้
โอ้โหทุกคน <laughs> เก่งเกิน ผมต้องใช้น้ำยาฟื้นนะทุกคน <laughs> โอ้โหโดนล่าติดต่อกัน3ครั้งเลยนะทุกคนที่เดิมมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ <laughs> จำไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ อย่าบอกนะตานี้จะรอดนะฮะทุกคน นี่มันไม่เกาสักทีเลยอ่ะมันหัวเราะอย่างเดียวทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนนะทุกคนรอดง่ายเลยนะฮะ พี่จำได้ว่าโซฟาอยู่ตรงนี้นะ โอเค ซ่อนเสร็จแล้วนะฮะทุกคนโอเค อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะไม่เจอฮะทุกคน yes yes เรารอดฮะ ดอกไม้พี่จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคถ้าเราอยู่ถูกที่นะทุกคนโอกาสที่จะชนะก็จะสูงนะ เฮ้ๆทุกคนรอดฮะ เฮ้ เหมือนได้ฮะเหมือนได้ผลนะฮะทุกคนเดินผ่านเราละ <laughs> อ้าวกลับมาอีกแล้วทุกคน นั่นไงพี่รู้ละ <laughs> บอกได้เลยว่าทุกวันเที่ยงคืนนะฮะทุกคนยมทูตก็จะออกมาเก็บวิญญาณนะสำหรับคนที่ถึงเวลาเสียชีวิตนะทุกคนเขาก็จะมาหาคนนั้นนะแล้วก็พาไปไม่นรกก็สวรรค์นะทุกคนโอเคนะซึ่งเราจะตามหาคนที่ใส่หมวกม่วงฟ้านะทุกคน <laughs> ฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ออกมา โอ้ยไม่ใช่ฮะทุกคนจับโดนน้องสาวคนนี้นะฮะขอโทษด้วยนะน้องสาวถึงแม้ไม่ถึงเวลาตายของแกแต่มันก็เป็นโชคชะตาของแก <laughs> เรียบร้อยฮะทุกคนมาได้แล้ว สวิงสวิงสวิงฉันรู้แกอยู่หลังนี้โอ้โหคุณผู้ชมเกือบฮะ <laughs>
คนที่ใส่หมวกม่วงฟ้าออกมาได้แล้ว วันนี้เป็นเวลาตายของแก มันถึงเวลาแล้ว แกต้องไปกับฉัน แกต้องไปกับฉัน <laughs> ฉันรู้นะแกอยู่หลังต้นไม้ ฉันรู้ โอ้โห คุณผู้ชมยังไม่ใช่ฮะ ยังเหลืออีก2ครั้งนะฮะ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะทุกคน หลังเสานี้หรือเปล่า นี่ซิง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  ยังไม่ใช่ฮะทุกคน โอ้โห 4 ครั้งแล้วนะ ยังไม่ใช่ฮะ โอ้โห เขาซ่อนเก่งจริงๆนะฮะ คนที่รู้สึกว่ามันอยู่ในรถพิมพ์คำว่า1 คนที่รู้สึกว่าไม่อยู่ในรถพิมพ์คำว่า2นะฮะ โอเค พิมพ์กันยัง พิมพ์เสร็จแล้วยังทุกคนหวังว่าทุกคนพิมพ์เสร็จแล้วนะ โอ้โห ยังไม่ใช่ฮะทุกคน <laughs> สรุปว่าเราแพ้ฮะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ